แม่แม่ แม่
ใช่
ค่าใช้จ่ายบิลน้ำมันในใบกำกับภาษีลงเดือนห้าแต่เงินนั้นโอนออกคืนค่าน้ำมันนั้นเดือนหก
เออ
สรุปต้องเป็นค่าใช้จ่ายเดือนไหนในการลงบัญชี
เออ เออ
เดือนห้าหรือเดือนหก
เออนะมาเลยนกอ่ะ มันดีนะ
ลงบัญชีค่าน้ำมัน
น้ำมันเนยน้ำมันตาปลาน้ำมันอะไรนะ น้ำมันตอปลาน้ำมันรถ
น้ำมันรถ
อ่า โอ้ยไหนก็ได้พี่
บิลนั่นมันเป็นของเดือนห้าเดือนพฤษภา
เออ
ซึ่งอันนี้เดือนห้าไม่มีตังค์จ่ายที่
อืม
แต่ว่าพอเดือนหกกันมีตังค์แล้วก็เลยโอนเป็นค่าน้ำมันไปเดือนมิถุนา
อืม อืม
ซึ่งจะรู้ว่าค่าใช้จ่ายนี่ต้องเป็นค่าใช้จ่ายเดือนห้าหรือค่าใช้จ่ายเป็นเดือนหก
เอาไม่เข้าใจ แต่ว่ามันนก
ตอบ จะเลยนะ
นก นก
ตั้งค่าใช้จ่ายเดือนห้าค่าใช้จ่ายมันเป็นเดือนห้าพอโลนจ่ายค่าน้ำมันซื้อน้ำมันเติมมันอันเดือนห้า
อืม
ถึงอะตัดจ่ายเดือนหกพอเราโอนเอาเบี้ยออกไปจากบริษัท
อืม
ถึงอันนี้เดือนห้าให้ลงบัญชีว่าเดบิตค่าน้ำมันเครดิตค่าน้ำมันค้างจ่ายแต่ว่าพอเดือนหกกัน ไอ้เรามาลงตัดจ่ายก็คือเดบิตค่าน้ำมันค้างจ่ายเครดิตเงินสดหรือว่าเงินฝากธนาคาร
รถ ธนาคารไปเอารถจ้ะ
ถ้าเกิดว่าเราจ่ายเป็นเงินสดเราก็ลงเงินสดแต่เราจ่ายเป็นเงินฝากธนาคารเราก็ ลงเป็นเงินฝากธนาคาร
เออรถนี่ก็ให้ก่อนน่ะ
ก็ไอ้กิ้งนี่แหละก็ไอ้ก้อนในเหรอ
แล้วมึงจ่ายเดือนเท่าไหร่
แล้วมันเป็นโจทย์
อ๋อ
ก็ด้ามนี่ อ่านออกเหรอ
ไม่ได้ไม่ไกลนี่เดียวฉันแม่มเขียนอะไรเลยมือมากอะ
มากอะไรล่ะ
อ่านไม่ออก
จะรูปเดือนหน้าเอาเดือนหก
เออดอก
<laughs> เดือนหกจ่าย
เออ
เดือนหน้าซื้อเติม
เออ
ก็มันเกี่ยวตั้งเดือนหน้าแล้วก็เดือนหกเลย
นี่มันจะมาแบบนี้ มันเอาเบียร์ใดมาจ่ายง่าย
ไม่รู้
ไม่ประมาณเลย แล้วไม่ไปที่บ้านอิสระที่เขาใกล้ก็เห็นดูบ้าง
ไปใจ
ใจรีบไปช่วยใกล้ของ ประหยัดใกล้น้ำใกล้เลยจงน้ำจงเลย
แล้วไม่บอกก็โกนไปเปลือ
ก็ไปบอกก็เลย
บอกใคร
ไม่ปลาอีกอีป๊อกอีโรงงานนี่อีมุ้ย
บอกว่าเบื่อ
เพราะจริงไม่ช่วยใกล้ของตักปากจงเดือดดิ เอาไปนั่น
อ่า
เออไปเล่มันได้ช่วยใกล้ก็นี่ก็ให้เบียร์เขาแม่ก็เร็ว
อ่า
ก็เดี๋ยวเติมมันลด ถ้าเราไปเที่ยวข้างนอกมั้งแม่นมันทำไปโลไอ้เลยก็ทำกันดูกันไป
ได้ได้
นี่มาเดินทริปอีกขึ้นเนี่ยก็ใกล้กันดีอยู่วันดำที่พันนี่ภาพว่า
โอเค
เออ